พี่จะส่งโค้ดให้น้องอย่างนี้นะครับ โค้ดที่น้องได้รับนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วน้องก็คลิกขึ้นมานะครับ เนี่ยน้องจะให้พี่ให้น้องนะ Copy ตั้งแต่เลข8นะฮะ นะครับมาถึงตัว A เลยนะครับ Copy เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้น้องเข้ามา ที่ได C ได้ห้ามได C นะฮะ ให้ไปที่ ได F ก็ได้ นะ หรือไดอะไรก็ได้นะครับ ให้คลิกขวานะฮะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ให้น้องพิมพ์ว่าเลข 9 ก็ได้นะสัก 2-3 ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ให้น้องดับเบิลคลิกเลยครับ มันจะพบว่าเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้น้องคลิกขวาครับ แล้วก็ลงมา New ครับ แล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ลงมาที่ Text Document ครับ พอได้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ให้น้องดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วก็วางโค้ดที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะฮะ พอวางได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเมาส์ cursor มาคลิกตรงดอกจันระหว่างตัว A นะครับ ให้น้องลบไปหนึ่งทีครับ พอลบได้เรียบร้อยแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ลง แล้วก็กด Yes ครับ อันนี้เราเซฟไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้วิธีการใส่โค้ดนะครับ ก็ดับเบิลคลิกตรงที่เราเก็บโค้ดไว้นะครับ ดับเบิลคลิกเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วเราก็ Copy มาแล้วครับ เอาเมาส์ cursor ไว้ตรงนี้ แล้วก็คัดลอกมาครับ Copy ครับ แล้วก็ย่อหน้าต่างนี้ลงไปนะครับ ย่อลงไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่โค้ดกันนะครับ ครับ เราถึงขั้นตอนการใส่โค้ดนะครับ เราก็มาตรงนี้ตรง Camfrog ตรงนี้นะครับ คลิกลงมาลงทะเบียนเพื่อใช้งาน Camfrog Pro นะครับ แล้วก็ Copy แล้วก็วางลงไปแล้วก็เพจวางนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบตกลง ตอนนี้โค้ดเรานะครับ ได้เป็น